แต่กระเปะใดเจตึกใดนะตึกเปะใด
ก็คือดูเศษหญ้ามัน นี่พิถีพิถันมากเลยนะเนี่ยแม่บุญเลี้ยงเนี่ย้
โอ แม่นี่ธรรมดาทุกคน
แล้วก็ปลาเนี่ยเอาออกใช่ไหมเนี่ยปลาเงี้ย
นี่เอาออก เอาเก็บออก
นี่อย่างงี้เก็บออกเนาะ เอาแต่ให้มันเหลือกุ้งอย่างเดียว
ไม่ให้มีแต่กุ้งล้วนๆเลย
จะเสียเวลาในการที่จะคัด เป็นงานที่แบบ เนี่ยปลาอย่างเงี้ยเอาออกนะครับ
เอาออก
แล้วเนี่ยมา ก็ต้องล้างไม่ใช่ล้างแค่ครั้งเดียวถูกปะ
ล้างหลายครั้งอันนี้ครั้ง
ล้างหลายครั้ง นี่คือล้างรอบที่1นะครับ เดี๋ยวจะล้างรอบที่2นะครับ
เดี๋ยวเราถ้าไทยหกบ้าน
อันนี้คือรอบที่2
สองมาเลยสองแสะมันนี่เลย
อันนี้สตรองนี่คือเอาตะแกรงไหมหรือไม่ต้อง
เอาตะแกรงก็ได้วางก็ได้
ตะแกรงมา นี่สตรองเลยเอาบนๆนี่เนาะ อย่างนี้ฮะ นี่คือซึ่งมันสะอาดอยู่แล้วเนาะนี่ล้างรอบที่ 2
เทมา รอบที่สองแล้วไม่ค่อยมีเทม เรามักไม่จะเลือกอันนี้ เบียเธอแต่เมียนที่
นี่คือล้างน้ำที่2นะครับ น้ำแรกก็จะมีเศษเยอะเศษหอยเศษ
น้ำแรกมันก็ ดำทีนี้มันไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่แม่จะล้างกี่น้ำอ่ะ
หลายๆน้ำล้างจนสะอาดล้างจนน้ำใสน่ะ
ล้างจนสะอาด ล้างจนมั่นใจเลยนะครับ
ล้างจนมีใครล้างอย่างแม่แล้วหลายปี ตายโอ้ยเรียนนะกู ล้างยังไงมันสะอาดก็ล้างไปเลย
อันนี้พวกปลาซิวปลาหอยอะไรต่างๆ
ปลาเล็กปลาน้อยเอาออกเก็บออกมันถ้าเป็นไปมันดำ
กุ้งหอย หมดแล้วออกไปหมดแล้ว ออกมาจะดำ
มันก็ค่อย
อ๋อนี่ยังมีหล่นหลงมาบ้างนะครับ
มีมันก็ต้องมีบ้าง
นี่อย่างงี้ปลาอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเอาออกเลยปลาอย่างเงี้ย
เอาออก
เพราะฉะนั้นกุ้งจ่อมแม่บุญเลี้ยงนี่จะแบบ เป็นที่แบบกินแล้วก็ต้องติดใจ
ที่ทันเคยจะกัง
พิถีพิถัน
พวกเข้ามาซื้อแต่ สจจบนี่ลูกหญิงวนเขาพาใครมากินมาซื้อข้าวแปะมาดูอ่ะมีอีกไหมครับอร่อย ซื้อผมซื้อสจจบพาไปซื้อมาซื้อเยอะเหมือนกันซื้อเยอะ อ๋อสจจบซื้อตั้งแต่กี่ปีหลายปีมาแล้วไม่ได้จำบาน ข้ามไปได้ข้ามไปได้ค่ะตรงนี้ ไม่ค่อย สะดวกแล้วทุกวันอายุมากแล้วไม่ไหว จังหวัดจะโคตรเธอหนูก็แพ้แต่ คือมัน พอไม่มีจมก็ช่างไม่มีเงินก็ช่างพอไอ้มีจมอยู่ในบ้านเมื่อก็มีเงินอยู่ในบ้าน
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวเขาก็มาซื้อเดี๋ยวเขาเอาเงินมาให้เดี๋ยวเขา โอ้มาซื้อเดี๋ยวครับ มีจ่อมไหมครับ ไล่แล้วไปเอาต่อน้ำต่อสายมาเลย ลูก โอ้ปูนี่ละออนะก็แต่ไรตัวอย่างงามเลย
แม่จะล้างโอ่งนี่เหรอ
ล้างให้แม่มาน้องคนแจ้ง โย ไอ้ดำดำออกบ้างมันมีก็นำคนบ้านเลี้ยงเจ้ามาน้อง
จะล้างให้
แม่ล้างมันบ้านแม่
แต่ว่าน้ำมันเต็มเลยมันล้างไม่ได้
เดี๋ยวคือคนไม่ได้ซื้อมา
อันนี้น้ำสามแล้ว
มาน้ำสามเดี๋ยวค่อยสะอาดแล้ว น้ำสามมันจะเอาได้เนาะ
ได้อยู่
เลย
น้ำไม่ดำแล้วไงแม่
นี่เอาได้เลยตอนนี้
เนี่ยได้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพิ่งนะ
ฮะ
น้ำเปิดไหลก่อนไหม เด็กกี้อะไรตึกบัตรกี้
เยอะตึกมันเยอะตึกมันได้มันได้ตึกมัน เรียวเดี๋ยวนี่ละออนะพุงละออนะเสมอเลย
เนี่ยน้ำมันขุ่นแล้วเนี่ย
คุณเงินนั้นเอาไปโร่งจะต้องโยน
ปิด
น้ำมันนี่สะอาดแล้ว แค่นี้ก็เอาได้แล้ว จะเอาซีซีเอาเปิดน้ำถักใหม่มา
นี่ครับให้ดูนะครับว่า สิ่งที่เรานั่งเก็บนะครับ นี่นะครับ สิ่งพวกนี้มันจะแปลกปลอมมากับกุ้งนะ เพราะฉะนั้นที่เราพิถีพิถันในการล้างกุ้งมันเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่ ไหนล่ะไหนกำมังอะไร
กระมังอยู่นี่ไหม
มาแปะ เอามานี่แม่จะแปะเอาถุงดำมันติดมือต้องแปะเอาน้ำมันแปะไป
เมื่อยหรือยังเนี่ย เมื่อยก็พอนะแม่นะเดี๋ยวทำเอง
ต้องทำอย่างนี้ลูก ทำอย่างนี้โอ้ยไอ้นี่กุ้งไอ้ตัวดำหอยเฮ้ยมันก็ตกไปเลย
อือฮึ
เพิ่มเติม เพิ่มจ้ะ นี่ก็ตรองไป
เนี่ยนี่สรองนี่
เอาขนาดนี้หรือจะเอาอีกเที่ยวหนึ่ง
แต่นี่สีม่วงเอาอีกเที่ยวก็ได้
อีกทางที่สี่ก็ได้เนาะไปตรองไปใส่กระมังเอาไป
นั่นคือสรองเลย
ใส่ตรองไป
นี่คือเราขณะนี้จริงๆเอาได้แล้วนะครับแต่เรา
เอาสักสีน้ำไป
จะเปลี่ยนน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้คือ กุ้งหอยปูปลาน่าจะหมดแล้วแหละนะ
ทางที่สาม นี่ไอ้ดำน้ำยังอยู่
กุ้งจ่อมชุดนี้สั่งจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ
สวย
นะครับนี่คือ
สวย
แม่สอนลูกนี่มีหลงมานี่นะฮะอย่างนี้ก็ยังมีหลงมาเห็นไหมครับ
มันก็มีบ้างลง เดี๋ยวกุ้งในตู้เอ็มสวันพอ
แต่กุ้งชุดนี้กุ้งฝอยสวยมากเนาะ
กุ้งสวยแต่มันไม่ค่อยได้มันเบิ่มสะเบิ่มไม่ค่อยได้พอละ คือไม่ค่อยได้เนื้อได้เยอะได้เยอะได้ปริมาณเยอะ
ได้ปริมาณเยอะใช่
นะมันลดลงละหน่อย
อย่างนี้เวลาขายมันก็ไม่คุ้มทุนเท่าไหร่
เออก็ไม่ก็ได้แต่มันก็สวยดี
ได้กำไรนิดหน่อยอะไรอันนี้นะใหญ่เกินไปออกไป
กำไรไม่ค่อยมี เอาไป เอาน้ำอีกทีพอดีเลย เที่ยวหนึ่งพอดีเลย
นี่นะครับ เห็นไหมครับ การทำกุ้งจ่อมนะครับสูตรแม่บุญเลี้ยง ซึ่ง ทำกุ้งจ่อมส่งลูกเป็นถึงนายพัน ส่งลูกให้เป็นครู ส่งลูกให้เป็นนายธนาคารนี่นะครับ
เองอย่าพูดบ้านเองสู้คืนเองไม่โอน
ไม่เป็นไร
เออไงคนจะ ตายแล้ว
ไม่เป็นไรเราพี่ๆคนโตเพราะฉะนั้นก็เสียสละให้น้องๆ แต่การเสียสละให้น้องๆเขาไม่เข้าใจหรอก นี่แหละ
เองคือถ้าโอนบอง
<laughs>
มันเรียนยอดเออยังเออ มันน่ะ คือสละ
นี่คือล้างน้ำที่3นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะกระบอง ปึ๊บ อันนี้คือน้ำที่4นะ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ กุ้งจ่อมแม่บุญเลี้ยงนี่ วันนี้ให้แม่สอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำขายนะครับนี่นะครับเอาแบบสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่
แต่ปรับ
คือให้สะเด็ดน้ำนะครับต่อไปนี้นะครับ
ให้มันเสร็จน้ำแล้วค่อยแช่ใส่
นี่ให้แม่พักผ่อนแล้วนะครับ ผมก็ใกล้จะจบหลักสูตรแล้วนะครับสวยครับกุ้ง เราก็เขย่าอย่างนี้ก็ได้ให้น้ำมันลงนี้เยอะเนี่ยหน่อย
เทใส่เทลงไปเลยแล้วค่อยเอาน้ำลดอีกที
นี่ครับ ช่วงนี้ก็เผื่อดูมีปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ต้องขอบคุณช้างนะครับ รุ่นน้องช้างนะครับไปเอากุ้งมาก็ได้
กุ้งมาจากกรุงเทพนะเนี่ย
กุ้ง มาจากสมุทรปราการ
ไปในประการเลย
สมุทรปราการใช่
คนกรุงเทพนะเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงกุ้งอยู่กรุงเทพ
นะครับ เดี๋ยวยังไงสนใจก็นะครับติดต่อ ผ่านรายการได้เลยนะครับนี่คือผม จะรับช่วงต่อจากแม่บุญเลี้ยงนะครับ ก็ใช้น้ำปลาทิพรสนะครับ
ปลาดี ปลาแบบ นั่นก็ได้ปลา หอยหอยอะไร
จริงๆผมจะเดินทางกลับพัทยาวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็พอดีช่วงจังหวะดีนะครับ ได้กุ้งมา ก็เลยให้แม่สอนวิธีการทำ
ให้ต้องโตเลย น้ำของกุ้งออกดีเลย เดี๋ยวไปเอาส่ง เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาลดแบบคนเตะ เราต้อง ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็ โอ้โห มันเตะแล้วมันสวยมาก
นี่คือการหมักน้ำปลา1คืนที่ผ่านมานะครับ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วกับซ้ำใส่ข้าวคั่วกับมันคนมันตอนเช้าชื่นขึ้นมาก็
มันคน เช้ามาคน
เช้ามาก็คนเลย
ไม่ต้องคนทั้งวันนะคนแค่เช้า
เช้าเนี่ยกลางวันคนตอนไหนก็ได้
คนตอนไหนก็ได้
คนเวลาไหนก็ได้ อะไรก็ได้เลย
นี่นะครับกุ้งจ่อมแม่บุญเลี้ยงรีเทิร์นนะฮะ เดี๋ยวไปใส่ข้าวคั่วเดี๋ยวซื้อข้าวคั่วก่อน แม่เทข้าวคั่วลงไปแล้วนะครับ นี่คือข้าวคั่ว1กิโลลงไปแล้วนะครับ แม่บอกว่าสูตรนี้ก็กุ้ง10กิโลข้าวคั่วก็2กิโลนะครับ สูตรเราไม่หวงนะครับคุณผู้ชมครับเทไปกิโลที่2เทไปแล้วข้าวคั่ว
เอาไว้ก่อนสักหน่อยนึงเดี๋ยวมันเยอะ
ไว้สักหน่อยก่อน
เดี๋ยวเอาไม้พายมาคน
เม็ดดำๆเราเอาออกนะครับเนี่ย นี่คือข้าวคั่วนะครับเดี๋ยวแม่จะเอาไม้พายมาพายละ ไม่ได้พายเรือนะครับแต่ คลุกให้มันเข้ากันไว้อย่างนั้นนะครับ ต่อไปนี้กุ้งจ่อมแม่บุญเลี้ยงก็จะมีตลอดนะครับเพราะว่า พี.พัทยาจะ ประเดิม
ดำเนินต่อไป
ดำเนินงานต่อ ช่วงนี้เราตกงานฮะเราไม่มีอะไรทำครับ
เอาเก้าอี้นั่งก่อน
<laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคนเอง
แล้วไปเอา
นี่นะครับ เจ้าของสูตรคนให้เองเลยนะครับประเดิม อันนี้ถังนี้นี่คือ10กิโลนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่
ก็
ทำไม่ไหวเลย
เราจะเอากลับไปพัทยาเพราะตอนนี้แม่ก็ชราภาพมากแล้วนะครับ เราก็
ประมาณที่ไหวเหมือนกันเลย
จะสืบสานต่อนะครับกุ้งจ่อมแม่บุญเลี้ยงว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็กว่าจะเป็นกี่วันนะแม่
3 วันมันไม่ค่อยเป็นแล้วอาทิตย์หนึ่งจริงๆให้อร่อยอาทิตย์หนึ่งพอดี
3 วัน อ๋องั้นจะเก็บไว้หมักไว้1อาทิตย์เลย
อาทิตย์หนึ่งก็พอดีอร่อย
<laughs> แต่ก็ต้องหมั่นคนทุกเช้าใช่ไหม
เช้าก็เป็นคน
เดี๋ยวกระปุกนี้นะครับเราจะเอากลับไปพัทยานะครับ
ไม่รู้จะได้กี่โล
เดี๋ยวยังไงก็ทักมาได้นะครับผมจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ทุกวันนี้เรามีวิธีการส่งได้นะครับแต่คุณผู้ชมต้อง ออกค่าใช้จ่ายเองนะกันนะครับผมขายไม่แพงนะครับเป็นกุ้งจ่อมแม่บุญเลี้ยง นะครับที่ใครๆก็ถามหากันนะครับ
ที่จริง แต่ตัวมันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งจะสวยมากอันนี้
อ๋อไม่เป็นไรอยู่ที่กุ้งเนาะ
แต่อันนี้มันไม่ได้ผลหรอก
วันนี้กุ้งแม่บอกว่ากุ้งฝอยไปหน่อย แต่
แต่มันก็ดี
ก็ดีนะครับ
ดีสำหรับ
หอมมากๆแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแค่คนนี่ก็นี่2
คนกิน
กิโล ข้าวคั่ว2 กิโลต่อกุ้ง 10 กิโลนะครับ
ข้าวโพดสอง
เมื่อวานเราใส่น้ำปลาไปแค่6 กระปุก 6 ขวดนะครับกลัวจะเค็มมากนะครับเพราะกุ้งมันเล็กนะครับ
6 ขวดเอง ตัวเล็ก
น้ำปลานี่ไม่จำเป็นว่าจะต้อง1 ต่อ 1นะครับ อย่างถ้าเผื่อว่ากุ้งตัวใหญ่ก็ กุ้ง 10 กิโลก็น้ำปลาก็10
กิโลต่อ
ขวดอย่างนี้ก็อาจจะเค็มก็อาจจะพอดีนะฮะ
ถ้าตัวใหญ่ก็ไม่แน่บางทีก็
ตัวใหญ่ก็ไม่แน่นะแม่เนาะ
ลด เพิ่มตามปริมาณกุ้งตัวเล็กตัวใหญ่
นะ แค่นี้แหละครับเดี๋ยวก็เอาใส่ท้ายรถไปพัทยานะครับ
ไปเนี่ยแล้วก็นั่งไป ซื้อที่พัทยาเลย
<laughs> ซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ย้ำเน้นนะครับว่าต้องจ่ายค่าจัดส่งเองนะครับ นี่ซื้อกระปุกจากนี้ไปแล้วนะครับ ค่าบรรจุภัณฑ์นะครับ นี่เดี๋ยวไปขายที่ตลาดหนองเกตน้อยนะครับ <laughs> ฝากคุณแม่มารุมขายเนี่ย
อะไรเขาลง
กุ้งจ่อม
กุ้งเขาลงหนังสือบ้านแม่พอดี
อันนี้แม่บอกว่าเนี่ยนะครับ
ตอนเขาลง
อันนี้ตอนลงหนังสือพิมพ์นะครับเนี่ย ตอนนี้จะเป็นตำนานนะครับ
หนังสือพิมพ์ ชวนที่
ปลาจ่อมกุ้งประโคนชัยอาหารรสเด็ดแห่งอีสานนะครับซึ่งแม่ก็ คว้ารางวัลมากมายนะครับแม่พยายามเน้นย้ำตอนนี้วิกฤตโควิด -19 นะครับตกงานนะครับผมไม่หวงสูตรนะครับเอาไปทำได้ถ้าคุณมีกุ้งฝอยนะครับ ตำนานนะครับให้เกียรติ ปกติก็แม่ไม่มีแรงครับแต่ว่าให้แม่นี่ผมจะได้ถ่ายแม่ไว้เป็นที่ระลึกวันนี้จะเดินทางกลับพัทยาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือกุ้งจ่อม ของ แม่บุญเลี้ยงนะครับ หรือแม่แปรแม่แปรว่าอย่างนั้นนะครับชื่อเล่นชื่อแม่ชื่อแปร นี่เขาพอแล้วมั้ยแม่
เดี๋ยว
ทีนี้กลิ่นพอใส่ข้าวคั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับกลิ่นน้ำปลานี่แทบจะไม่มีเลยนะ มันหอมนะมันหอมแทนอ่ะเมื่อเช้าตอนเปิดมายังมีกลิ่นที่น้ำปลา พอใส่ข้าวคั่วไปหอม อันนี้
ต้องคนหนึ่งถึงว่า
ต้องดูนะครับผมจะหมักไว้ให้จนเห็นแม่บอกว่า1 อาทิตย์นะแม่เนาะ
อาทิตย์เป็นกำลังอร่อยพอดีเราชิมเราก็ต้องชิมดูด้วย
กำลังอร่อยพอดี ต้องชิมเรื่อยๆด้วย
ไม่ชิมดูว่ามันหอมมันกลมกล่อมเลย
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยว คอยดูตอนที่มัน1 อาทิตย์ผ่านไปนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิป วิธีทำกุ้งจ่อม ของฝากเด็ดๆจากประโคนชัยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ